สวัสดีครับผมแหมยิ้มหวานๆแล้วตื่นใหม่ ครับ สวัสดีครับก่อนเร็วเล่นกับพี่ชิโร่เหรอลูก หืม เล่นกับชิโร่ โอ้ <laughs> อา ชิโร่ตื่นเช้ามาก็มีเพื่อนเล่นเหรอลูก หืม อืมครับ ชิโร่ด่ะ จูหวาชิโร่จื้อ แล้วหักเด้แล้วหักพี่ชิโร่เด้บางเทื่อแล้วก็ <laughs> แอบเป็น กัดดังน้องชิโร่ อาจารย์ยิ้มหวานๆ ยิ้มหวานๆหน่อยเร็ว น้องไคโตผู้ใหญ่ขึ้นเด้อ ไคโตตัวโตขึ้นแล้วนะคะผม ผม แล้วผมเลย ครับผม ก็เลยบอกให้ตาแบบ เออผมแต่หรอผม ไหนผมอยู่ไหนผมโซ <laughs> หู ที่เก่งแถวอ่ะ หูอยู่ไหนหู ผม ผม <laughs> เอ้ยหมาน้อยเอ้ยเนาะคนเก่ง ให้คนเก่งจังเลยคนน่ะ ตื่นเช้ามากกับมา ดูแลพี่ชิโร่ จ้ะ อาจ้ะ เออ เรียกพี่ชิโร่นะคะเพราะว่าพี่ชิโร่นี่ สิบกว่าปีแล้วนะคะ <laughs> ตั้งแต่อยู่มาเนี่ย ชิโร่สิบกว่าปีแล้วอยู่กับป้าป้ามาสิบกว่าปีแล้ว ปน้องไข่โตบ่ทันได้ฮอด ขวบเลย ยังไม่ถึงเลยครับยังไม่ถึง <laughs> ไข่โตเพิ่งได้ สิบเดือนใช่ไหม ยังไม่ถึงขวบเลยเนาะเนาะ เออเอาเอาเอาตุ้ม <laughs> โอ้ยคนอีหยังวะ คนอะไรคนอะไรผลไปหาของเล่นเอาพี่กระต่ายออกมาแล้วลูก หาของเล่นอยู่ในตะกร้า เอาพี่กระต่ายออกมาด้วยเร็วพี่ช้างด้วย เอาออกมาเลย เอามาลงมา มาเล่นกับพี่ชิโร่เร็ว ไปดูนะคะ แล้วเสี่ยวหยางออกมาเล่น อืมพี่กระต่ายนะลูก นั่นแหละพี่กระต่ายกับพี่ช้างนอนยังไม่ตื่น มื้อนี้น้องไข่โตแล้วตื่นแต่เช้าแล้วเดือเด้อ อืม พี่ต่ายเหรอลูก อืม พี่กระต่ายกับพี่ช้างครับอีเอะอีเอะอีเอะ อีเอะอีเอะอีเอะ พี่กระต่ายกับพี่ช้างครับ ครับผมครับผมครับผม อืม นั่นนี่ลูก ครับ เอายืนยืนยืน ยืนยืน ยืนตรง ยืนตรง ยืนเลย บื้อบื้อไอ้ ว้าเก่งจังเลยเอาเดิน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 รถหลาได้เหรอ มาลูกมา ยางมาเลยยางมาเอารถนี่รถผู้ใด รถใครเอ่ยน้อง อืมรถน้องไคโตะครับ ไคโตะครับ โอ้โอมัมมอริไดอ๋อ อามามานะโอมัมมอริดะ เอามาใส่ผ้ามาเร็ว ใส่ผ้ามาเร็ว ลาสีใส่ติเหรอ ครับสาธุ สาธุเอา <laughs> สาธุครับผม อืมเอาไปห้อยรถติลูก โอ้ยเจ้าสั่งคิดได้เนาะ เอาไปห้อยรถ อืมเอามามามาเอาเก็บไว้ให้เด้อเด้อเก็บไว้ให้เด้อลูกเด้อลาเล่นรถซะเด้อ บืน อ่ะบืนบืนโอ้ บืนบืนตึ้ม บืนบืน มื้อนี้น้องไข่โตคือเป็นบ่าวแถวว่าเก่งแถลูก ตื่นเช้ามาก็มาเล่นเลย ไม่งอแงเลยนะคะ มื้อนี้เราตื่นแต่เช้าอีหลีปกติเราสิตื่นประมาณเที่ยง มื้อนี้ตื่นตั้งแต่แปดโมงเช้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะอ่ะเบิ่นเบิ่นน่ะลูก เบิ่นเบิ่น แปลกน้องเปลี่ยนแปลง น้องไข่โตเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ตื่นแต่เช้าก่อนเก่า <laughs> เราสิปีน เราสิปีนความเป็นหงายรถ มันมันมัน มันมัน มันมัน รถคันนี้ซื้อมาให้พี่ชิโร่นั่นแหละ มันขี่บ่ทันได้ดอกลูก อะดาดาอะดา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 เอา อ๋อสิห้อยติ โอ้เพิ่นสิเอาไปห้อย คิดได้เนาะน้องไข่โตแหม่ เราคือคิดพอแล้วปีนขึ้นมาแล้วเราสิเอาไปห้อย โอ้ มันก็จะเอาไปห้อย <laughs> โอ้ แปลกเว้ยน้องไคโตะคิดได้หาหมองห้อย หาหมองห้อยพระ มันห้อยล้อบ่ได้ดอกลูกเขาห้อยพวงมาลัย เออ เขาเอาไปแต่ห้อยพวงมาลัย <laughs> ไปเอาไปให้ป๊าป๊าห้อยพวงมาลัยรถยนต์นะลูกนะคันนี้มันเล็กมันห้อยไม่ได้ครับ น้องไคโตะคิดได้ยังไงเนี่ยน้องไคโตะร้องเพลงครับ จ้าจ้า ว้าวจุ้จ้า ฮะจ้าจ้าจ้า <laughs> เพิ่นเห็นกับของในทีวีเพิ่น ห้อง ไคโตะ หาอย่างลูก มาน้อยไคโตะอะเจาะจึงจึงอะ เจาะจึงจึงจึงเจาะจึงจึงอะเจาะจึงจึงจึงเจาะจึงจึงเจาะจึงจึงจึงเจาะจึงจึงอะเจาะเจาะ เฮ้ย คือยิ้มหวานแท้ ฮะ อ่าลุกนั่งลุกนั่งเลยลูก ลุกนั่งลุกนั่ง ซอง ซองหาแนวเล่น เห็นกับของในทีวีนั่นแหล้ว ผู้ใดเอ่ย ผู้ใดเอ่ยมันไคโตบอ เอาเจ้าตึงตึงกะตึงเจ้าตึงตึง มาน้อย เฮ้ย